อันนี้ทางขึ้นเขาคิชฌกูฏนะครับ <coughs> โอ้ยเสียงไม่มี ตอนนี้ สิบแปด องศา โอ้ย โอ้ย อากาศดีมากครับทุกคน สิบแปด องศา ตอนนี้ หกนาฬิกาสิบห้านาที
นี่น้ำมัน อ่า ของพี่แจ้มีสองชั้นนะของพระมีกี่ชั้นนะ หาไม่เจอเลย
ด้านหน้ากองในการ ขั้นตอนแรกเป็นขั้นตอนที่ นะครับเมื่อได้รับเครื่องสักการะบูชาตรงจุดด้านหน้ากองอำนวยการแล้ว ขั้นตอนที่สองก็พี่น้อง
อนุโมทนาบุญทุกท่านนะครับ
ไปตรงด้านหน้าพระประธานคือองค์พระพุทธชินราช
ท่านใดมีท่านศาลานะครับต่อไปจะเป็น
ขั้นตอนที่สองไปบูชาสักการะเป็นการรำลึกนึกถึงพระปัญญาคุณพระบริสุทธิ์ที่คุณ
ศาลาใหญ่ครับ อ่าไม่ได้เช็คอีกนะครับไม่ได้เช็คอะไรครับ โอ้โหนะลูกเนาะ
และท่านมหากรุณาธิคุณ
เรามาสร้างความดีมาก่อบารมีบุญ
ถึงแล้วพี่น้อง
หน้า
เด้อ
โอ้ย
กองอำนวยการเป็น
ใจบุญจ้ะ
เป็นจุดที่สองเป็นขั้นตอนที่สอง
จุดที่สองเป็นขั้นตอนที่สอง
เมื่อพี่น้องได้นำเครื่องสักการะบูชาไปยังจุดที่สอง ลำดับบูชาสักการะด้านหน้าพระประธานแล้วนะครับ
เรียกว่าพรใจเลิกประเสริฐยิ่งมานำสติ๊กเกอร์แล้วลูกจับสติ๊กเกอร์ไปเลยครับ
ส่วนโพเงินโพทองพี่น้องได้เสียบแบงค์แต่งไป
เอาไปติดหน้ารถเนาะ
แล้วก็จะได้บูชาสักการะด้านหน้าพระประธานนะ
พรทุกสิ่งจะสำเร็จที่ลูกขึ้นมาขอพรนะลูกเนาะ
ที่เสร็จสิ้นนะครับเป็นการรำลึกถึง
อ่าเรียกว่าบุญเราตามติดไปทุกที่บุญช่วยเหลือเอื้ออาร
พระในบ้าน พระในบ้านคือใครก็คือพระคุณพ่อ
ี แม้บุญมีสวัสดีมีโชคชัย
พระคุณแม่นั่นเอง นะครับพี่น้องก็
อธิษฐานและเดินขึ้นไปลูกขึ้นเลยเนาะ
จะได้เสียบแบงค์แต่งไปบูชาสักการะด้านหน้าพระประธาน
ไปบนซ้าย ไปรับแผ่นทองที่พวงมาลัย
นะครับเป็นการรำลึกนึกถึงคุณข้าวที่ท่านได้เคยป้อนที่นอนที่ท่านได้เคยปูนึกถึงเปล นึกถึงอูฐที่ท่านได้เคยแกว่งไกว ก็คือบูชาพระคุณพ่อพระคุณแม่นั่นเองเขาบอกว่าพ่อแม่นั้นเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ให้ชีวิตเป็นผู้ประสิทธิ์การศึกษา เป็นหมอคนแรกที่ถือช้อนคอยป้อนยารวมคุณค่านั้นได้แก่พ่อแม่เราเราไปด้านหน้าพระประธานสองขั้นตอนนะส่วนขั้นตอนที่สามล่ะพี่น้องยังมีแผ่นทองที่ได้รับไปจากกองอำนวยการหนึ่งชุด จะได้เข้าสู่ขั้นตอนที่สามคือเข้าไปในลานพระบาท ก่อนที่จะเข้าไปในลานพระบาทมีเจ้าหน้าที่ แล้วก็แนะนำให้ท่านทั้งหลายนั้น อาจได้ ถอดรองเท้าไว้ด้านนอกเพราะว่าก่อนจะเข้าไปเพราะว่าเป็นเขตปูชนียสถานเป็นที่สักการะเป็นที่เคารพเป็นที่สักการะบูชาพี่น้องก็ไม่ควรใส่รองเท้าเข้าไปนะพี่น้องก็ถอดรองเท้าไว้ด้านนอกก่อนก่อนที่จะเข้าประตูที่เห็น ท้าวเวสสุวรรณสีเขียวท้าวเวสสุวรรณสีแดงอยู่ทางด้านขวามือ สีเขียวอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับแล้วก็เข้าประตู เข้าไป
ถอดหมวกด้วยถอดเกิบด้วย
ขั้นตอนที่สามก็กล่าวคำบูชาสักการะ ต่อรอยพระพุทธบาทซึ่ง
เรียกรองเท้าไม่รู้จัก
ใช้คำกล่าวว่าสนที่จากขั้นตอนแรกให้มารับเครื่องสักการะบูชา
อันนี้บรรยากาศบนยอดเขาคิชฌกูฏแล้วนะครับ
พี่น้องบางท่านขึ้นมาแล้ว
พระอาทิตย์กำลังขึ้น
เหลียวซ้ายแลขวาว่าเราจะเริ่มต้นตรงไหนด
ครบมาโลกให้รู้ว่าของออกีของรอยของ
เราจะเริ่มต้นกองการกุศลตรงไหนดีขอเรียนท่านทั้งหลายว่า
พระพุทธเจ้าลูกบาท สามหลักเขาไปอยู่ที่ศาลไหน
มีสี่ขั้นตอนด้วยกันนะสูตรแห่งความสำเร็จ
นะที่สี่ที่สี่
ของการมาไหว้พระ
รอยฝ่าพระหัตถ์ไหว้พระสงฆ์เจ้าข้า
ของการมาขอพร ของการมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์
สาธุสาธุ
บนเขาคิชฌกูฏแห่งนี้ ขั้นตอนที่หนึ่งมารับเครื่องสักการะบูชาตรงด้านหน้ากองอำนวยการนี้เป็นอันดับแรกซะก่อนเมื่อได้รับเครื่องสักการะบูชาแล้ว ก็จะได้ไปด้านหน้า พระประธานซึ่งมีองค์พระพุทธชินราชนะครับเป็นพระประธาน
นี่มาตั้งนี่ลูกตั้งเลยลูกตั้งเลย
อยู่ด้านหน้ากองอำนวยการเป็นขั้นตอนที่สอง
ใช่ตั้งตรงเลยเลย
คือสรุปง่ายๆข้างนอกนี้มีสองขั้นตอน
ใช่ตรงนี้
แล้วก็จะได้เข้าไปในลานพระบาทอีกสองขั้นตอนรวมแล้วสี่ขั้นตอนด้วยกันนะ
ทั้งหมดมาใหม่นั่งพับเพียบพนมมือ นั่งล้อมรอบรอยพระพุทธบาทโลก ใครมาใหม่นั่ง
อ่าครับ
นะมาเก่าปิดทอง
พี่น้องก็เมื่อได้เข้าไปข้างในนำเข้าไปแต่เฉพาะแผ่นทองนะสำหรับโพเงินโพทองบูชา องค์พระประธานคือองค์พระพุทธชินราชด้านนอกก่อนนะครับเมื่อบูชาแล้วเราก็บูชาพระในบ้านก็คือพระคุณพ่อพระคุณแม่
หนูอย่านั่งบนแท่นนะลูกนั่งข้างล่าง เดี๋ยวไข่เขาจะร่วง
พ่อแม่นั้นเปรียบเสมือนพระเป็นเปรียบเสมือนพระพรหมของลูกเป็นเปรียบเสมือนอาหุนายะบุคคลของลูกนะครับ
มานั่งเลยลูกใครมาใหม่นั่งติดต่อไปเลย
เขาบอกว่าพ่อแม่นั้นเปรียบเสมือนพระนะลูกเอ๋ยพ่อแม่นั้น
ถอดหมวก ถอดหน้าน้องกราบรอยพระพุทธบาท
ไม่ละเลยคำสอนสั่งพ่อแม่นั้นหวังปลูกลูกทุกทาง
สาธุนั่งดีๆนะ
พ่อแม่นั้นกั้นกลางทุกโพยภัยพ่อแม่นั้นดุจร่มโพคุ้มกลางกั้น
มีไม่กล่าวขอพรนะลูก
พ่อแม่นั้นดุจพรหมบ่มนิสัยพ่อแม่นั้น
ก็รอย
ยอมรับทุกข์ให้ลูกสบายโอ้น้ำใจพ่อแม่แท้จริงเชียวบูชาสักการะด้านหน้าแล้วส่วนเป็นแผ่นทอง
เอาหยุดการเดินหยุดการเดินเวลากล่าวขอพรจะหยุดการเดินกันนะลูก
เราก็ นะครับจะได้นำเข้าไปด้านในลานพระพุทธบาท
เอาเดินกันเลยนะ
ขอเรียนว่านำเข้าไปแต่เฉพาะแผ่น
ตอนนี้ สิบห้าองศานะครับ
เอาเป็นสาวยืนยังไง
ทอง
บนยอดเขา
จะยืน
โพเงิน
คิชฌกูฏ
หรือจะไปจะยังไง
โพทองบูชาพระคุณพ่อ
ลมแรง
ขอนั่งลูก
พระคุณแม่ด้านหน้า
อากาศ เย็นมาก
พระประธานซึ่งได้ มีพุ่ม โพเงินโพทองซึ่งเป็นโพสมมุติโพแห่งพระพุทธเจ้าพี่น้องก็เสียบแบงค์แต่งใบบูชาด้านหน้า
เรียกกันเรียกกันไม่ครบ
พระประธานนี้ซะก่อนนะครับและปัจจัยอยู่ด้านหน้ามุมรั้วสแตนเลสนั้น
เอานั่งลูกนั่งอย่าต่อกันไป
ครับ
เอาพร้อมแล้วชุดนี้กราบรอยพระพุทธบาทกราบ
แลก ปัจจัยในการที่จะร่วมกองบุญจะได้รับการสะดวกนะอยู่ตรงมุมรั้วสแตนเลส
หยุดการเดินนะครับระหว่างขอพรหยุดการเดินแป๊บหนึ่ง
ด้านหน้าอาคารธรรมสรคุณ นะครับตอนนี้คณะสัตยาสาธุชนได้
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนพี่น้องขอพรหยุดการเดินนะลูก
อยู่ในบริเวณสถานลานบุญ นะครับ
เอาเข้ามาเข้ามาใครมีจะลุกเอาเข้ามา
ด้านหน้ากองบริการนี้ ครับ ขอเชิญชวนทุกท่านทุกคนก่อนจะไปใกล้จะกลับนะพิธี
เข้ามาเลยจ้า เข้ามาด้านหลังที่นั่งลูก
ของดีซึ่งมีอยู่คู่เขาคิชฌกูฏนะครับก่อนจะไปใกล้จะกลับพี่น้องไปดูน้ำมันสมุนไพรนะครับซึ่งมีไว้ ให้พี่น้องได้ไปดูแล้วก็พี่น้องได้จะได้นำไปเป็นของฝาก
กราบรอยพระพุทธบาทสามครั้ง
เป็นของขวัญเป็นของฝากติดมือเป็นของถือ
โอเคตอนนี้ก็เรากำลังจะลงกันแล้วนะครับ ขาลงลงจากยอดเขาคิชฌกูฏ ระยะทางที่จะต้องเดินก็ประมาณ หนึ่งกิโลเมตรนะครับที่เดินขึ้น
แค่แค่คนไทยแค่สิ่งอัปมงคล
รถจะมาไม่ถึงตรงยอดเขาตรงรอยพระพุทธบาทนะครับ
สิบบาทยี่สิบบาทก็เป็นบุญเป็นกุศลคุณโยม
เราต้องเดินเท้าต่อ
วัดสายสิญจน์ถูกก็มีเนาะผู้หญิงผูกมือซ้ายผู้ชายผูกมือขวาผูกมือ
เดินบันได บันไดปูนบันไดคอนกรีตนะครับ ประมาณหนึ่งกิโลเมตร
ทรัพย์รับโชคกันทุกคนนะคุณโยมนะแลกเหรียญเหรียญสตางค์ประจำบาทประจำวันเกิดวันไปเกิดวันไหนก็ใส่วันนั้นตามกำลังวัน
แล้วแล้วจัดหน้าร้านหรือยัง
ดีนักแลนะคุณโยมนะอาเชื้อเชิญเจริญศรัทธา
จัดร้านอาหารหรือยัง
ร่วมบุญร่วมกุศลกัน
หัว
อย่าดูหมิ่นบุญกรรมว่าทำน้อยจะไม่ด้อยตามต้องสนองผลเหมือนดุ่มน้ำวางไหลและ
คนก็ยังขึ้นมาเรื่อยๆนะครับลงเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆ
คอย ยังเป็นล้นด้วยสมที่ตกลงอันปราดกันสมเด็จวงไวมีและน้อยทำไวไม่ไหลหลงย่อมเต็มล้นด้วยบุญนั้นอย่างมั่นคงจึงร่วมส่งสู่สถานวิมานทองอาทำพระป่าลอยฟ้านะคุณโยมเนาะ ลมแรงเอาหลวงพ่อจ่อยนะคุณโยม บรรจงใจ ตั้งใจสร้างบุญสร้างกุศลเพื่อจะได้มีบารมีแล้วเราก็ขอพรกับ
วิวสวยแดดกำลังออกแต่อากาศก็ยังเย็น
รอยพระบาทที่ได้ คุณโยมนะเราไม่มีบารมีแล้วเราไปขอพรท่านไม่ให้นะคุณโยม หลวงปู่ท่านมีกุศโลบายอันแยบยลนะคุณโยมนะท่านได้ตั้งกองบุญเอาไว้ตั้งแต่ตีนเขาจนถึงยอดเขานั้นก็เพื่อให้ญาติโยมได้สร้างบารมีนะคุณโยมนะ
ได้ลงแล้ว
ถ้าเรามีบารมีก็เปรียบเหมือนเรามีสร้อยมีแหวน สร้อยเต็มตัวแหวนเต็มตัวทองเหลืองอร่ามเลยไปยืมไปกู้ใครเขาก็ให้นะคุณโยมเพราะมีความเชื่อถือในทรัพย์สินที่เรามี ก็เหมือนกันกับที่เรามีบารมีนะคุณโยมนะไปขอพรท่านก็ให้แต่ถ้าไม่มีอะไรเลยไม่ได้สร้างบุญไม่ได้สร้างกุศลเลยขอพรรับรองว่า ไม่เป็นผลสำเร็จนะคุณโยมถ้าอยากจะให้เป็นผลสำเร็จก็สร้างบุญสร้างบารมีเอาไว้ด้วยการที่ตั้งกองบุญเอาไว้หลายๆที่เพื่อให้ได้สะสมบารมีกันนะคุณโยมนะเปรียบเทียบให้ดูง่ายๆเชื้อเชิญนะคุณโยมนะร่วมบุญร่วมกุศลกัน ตักบาตรประจำวันเกิดหลวงพ่อขอพรจากท่านแล้วนะคุณโยม ท่านแล้วนะคุณโยมนะเพื่อจะได้ตักน้ำใส่บาตรนะคุณโยม คนอยู่ต่างประเทศก็นั่งเครื่องบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาคุณโยม
ปัจจุบันนี้เป็นพื้นกระดาษนะครับ จะได้มีเป็นดาดฟ้าของอาคารสามชั้นนั้น งบประมาณในการก่อสร้างก็ เท่ากับการก่อสร้างกองอำนวยการ ซึ่งใช้งบประมาณในการก่อสร้าง สามพันล้านบาท นะครับเบื้องต้น พี่น้องสาธุชนจึงได้ช่วยกันนำผ้าป่าต่างๆมาจากเราทั้งชน คนละหนึ่งถุงบ้างสองถุงบ้าง
ช่วงนี้อากาศดีมากนะครับทุกคน เย็นสบาย ค่อนข้างหนาว เย็นถึงเย็นมาก คนที่ไม่ชอบอากาศเย็นหรือไม่ชอบอากาศหนาวก็อาจจะ บอกว่าหนาวไปนะครับ แต่สำหรับผมคือ กำลังพอดีเลยสดชื่น อันนี้บรรยากาศระหว่างทางการเดินกลับเดินลงจากยอดเขาคิชฌกูฏนะครับ
เดี๋ยวคณะกรรมการเจ้าหน้าที่ ก็จะได้มอบวัตถุมงคลพร้อมทั้งของที่ระลึกนะครับ ตรงด้านหน้ากองบริการนี้เขียนชื่อไว้เป็นทุนเขียนนามสกุลไว้เป็นทรัพย์ได้เลย ตรง ใบอนุโมทนาบัตรรวมกันนั่นแหละครับจะเป็นกองทุนค่ากระแสไฟฟ้าแสงสว่าง หรือว่าถวายเป็นค่าภัตตาหาร เช้าและเพลแก่สมณพระสงฆ์ที่ได้ช่วยงาน อยู่ด้านบน สถานลานบุญทั่วขุนเขานี้ ที่ได้ฉันภัตตาหารในช่วงเช้าช่วงเพล จะได้นำไปซื้อ วัตถุดิบเข้าโรงครัวเพื่อให้คณะครัว ได้ลงภัตตาหารถวายทั้งเช้าและเพล แจ้งความประสงค์ได้ที่คณะกรรมการจัดของเรา ขณะนี้พี่น้องก็ นำกำลังมาเรียน ร่วมกองทุนการถามครับมากบ้างน้อยบ้างตามที่น้อง
หนาวกันแล้ว
แล้วก็ให้ร่วมกองทุนการถามนะครับ เริ่มต้นที่กองทุนละหนึ่งร้อยบาท
คนอื่นเขาก็เดินไปทำ เราจะมองไม่เห็น ไม่มองจะไม่กลัว ก็ feel เหมือนเล่นน้ำแข็งวะ เออ อะไรนะ เป็นที่เสือมันเดินยาว อ๋อ ที่เสือแล้วไอ้หน้าน้ำอ่ะนะ น่ากลัวตอนเดียวจริงๆนะ เออ อย่าคนอย่าคนเดิน ขากลับบ้านกลัวแบบว่า ไหล ต้องนั่งแบบนี้นะมันไหลอะ ไหล มันดีได้ปะวะ ไหลไปไม่ได้ ไหลอะ